สวัสดีครับ ใครยังไม่นอนครับ มา ชมพระยามดึกกันอีกสักองค์นะครับ องค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ผมค่อนข้างชอบนะนะครับ ฐานคู่กรุเก่าบางขุนพรหมนะครับ คมชัดลึกนะครับ นี่ฮะ <coughs> พระมีเสน่ห์มากนะครับองค์นี้ แต่ว่าโดนขูดมาโดนสารพัดนะฮะ แต่ก็ยังเห็นร่องรอยความคมนะครับ นี่ องค์นี้ส่วนตัวผมดูแท้นะนะครับ ใครจะดูเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ฮะ เนื้อขาวๆสไตล์บางขุนพรหมนะครับ นี่ ฐานคู่ลึกมากเลยพระลึกคมชัดนะครับ นี่ขอบเป็นกระด้งเลยครับ พระองค์นี้มีการเซาะคราบกรุนะครับ ปู่ถ้าไม่เซาะนี่จะผมว่าจบเลยนะนะครับ มันผิดตรงที่เซาะเขาไปขูดนะ นี่เห็นคราบลางๆนะครับ ยังเห็นลางๆอยู่ เห็นไหมครับ ตรงมุมๆเห็นไหมอ่ายังพอเห็นนะครับผม นี่คราบกรุนะครับ ขอบเด้งเลยนะ ขอบเป็นกระด้งเห็นไหมฮะพระลึกนะครับ เนื้อแบบบางขุนพรหมจ๋าๆเลยครับ อย่างนี้เลย นี่ฮะคราบกรุยังพอหลงเหลือนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ นี่เขาไปขูดไปเซาะซะหมดเลยเนี่ยดูเนื้อนะครับ องค์นี้ต้องไปใช้นะ ไปใช้ให้ช้ำๆนะครับ มีโอกาสเลยนะครับ นี่เห็นไหมอ่า ดูคราบนะครับ นี่ยังอยู่นะ เห็นไหมครับ นี่ บางๆยังอยู่ เนี่ย เนื้อขาวๆสไตล์บางขุนพรหมนะครับผม นี่ฮะในซอกยังพอมองเห็นนะครับ อืม นี่ฮะ ตรงซอกหัวมุมนี่ยังเห็นอยู่นะ ด้านหลังนะครับ เห็นลางๆนะครับคราบกุ พิมพ์นี่เป๊ะเลยนะครับตรงนี้คมชัดลึก นะครับ เนี่ยรอยล้างออกไป รอยขูดคราบกรุ พระไม่หักนะครับตรงนี้ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นี่ครับ ดูความลึกเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมครับ นี่ ฐานแต่ละชั้นนี่ม้วนเลยนะนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยตรงตรง ใต้คอนี่ยังพอมองเห็นคราบกุลางๆนะครับผมเห็นไหมฮะ พิมพ์สวยมากนะครับ ฐานคู่กูเก่าบางขุนพรหมนะครับผม เปิดแบบ กึ่งเปิดกึ่งโชว์นะครับอ่ะเคยเปิดหลักหมื่นนอกนี้นะ คืนนี้เปิด แปดพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ ไม่โดนก็เก็บนะครับผม ไม่โดนก็ถือว่าโชว์กันเนาะดูฐานนะคมชัดลึกเห็นไหมฮะ ขอบเด้งเลยนะครับอ่าขอบตัดเด้งๆเนี่ยบางขุนพรหมนะ แบบที่เซียนเขาเล่นนะครับ พิมพ์นี้ แบบนี้อาจจะไม่ค่อยเจอนะตามสนามนะครับลึกๆอย่างเงี้ย ฐานฐานคู่นะนะครับดูนะครับ พิมพ์เป๊ะเลยนะครับ แต่พระก็โดนขูดมาเยอะนะ โดนซอกคาบกรุตรงนี้ยังพอมองเห็นลางๆนะครับ อ่ะ ใครดูแล้วชอบดูแล้วใช่ดูแล้วถูกใจทักมานะครับ เอฟ ซี ฐานคู่บางขุนพรหมกูเก่านะครับ สวยๆ เอาไว้แบบนี้เดินสนามไม่เจอนะนะครับนี่ผมก็เก็บไว้พักหนึ่งแล้ว ชอบส่วนตัว ขนุกขนาดได้หมดนะครับ ขนาดได้ด้วยนะครับ แปดพันห้าร้อย ครับราคาเปิดนะ โอเคนะครับ